X-Team Entertainment Learning ร่วมกับผลิตภัณฑ์โลแลนด์เสนอ
มื้อพิเศษ เรื่องราวดีๆประสบการณ์ชีวิตที่ดีๆจะมีให้คุณได้รับเอาไว้ อาหารที่ไม่เหมือนใคร ไปทานกับพวกเรา ทานมื้อพิเศษ
ช่วงเมนูแนะนำ มื้อพิเศษวันนี้ขอชวนท่านผู้ชมไปพบคุณหมอครับ แต่ไม่ใช่ในโรงพยาบาล เพราะคุณหมอท่านนี้อยู่ที่สวนโมกกรุงเทพ ปัจจุบันท่านไม่ได้รักษาโรคทางกาย แต่มารักษาโรคทางใจให้กับผู้คนทั่วไปแทนครับ อะไรคือจุดเปลี่ยนครับคุณหมอครับทำไมเลิกหมดเลยครับ
สภาพบ้านเมืองทุกวันนี้หรือสภาพผู้คนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจให้หมอมาช่วยอะไรมากหรอกเขาขอว่าเวลาเขาป่วยเขาไข้ขอให้หมอรักษาและหมออย่ามากเรื่องเท่าไหร่บอกมาโอ้พบคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าด้วยจิตมีอยู่ในพระพุทธศาสนาซึ่งมากกว่าวิชาทางการแพทย์
ที่คุณหมอเคยเรียนมาทั้งหมด
ใช่
แล้วคุณหมอไม่เสียดายเหรอครับเป็นหมอ
ครับ ผมจะเสียดายมากถ้าผมยังเป็นหมออยู่ <laughs> เหตุผลในการลาออกของผมก็คือเพื่อไป ใช้ชีวิตในแนวอื่น
และทุกวันนี้อาชีพของท่านคืออาสาสมัครสาธารณประโยชน์
ถ้ากับพี่น้องก็ยังต่อมไม่มี จะไปทำอะไรกับสังคมอ่ะความอาสา มีความสำคัญถ้าหากว่าเราคิดว่าโลกนี้มันต้องการการช่วยเหลือกัน
พบกับนายแพทย์บัญชาพงษ์พาณิชย์เลขานุการและกรรมการหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยสวนโมกกรุงเทพอาสาสมัครสาธารณประโยชน์ระดับประเทศในตอนการทำงานคือการปฏิบัติธรรมแล้วมื้อนี้อาจทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป ปัจจุบันคุณหมอไม่ได้ทำอาชีพรักษาคนไข้ในแง่ของการเป็นหมอ
เลิกทำมาตั้งแต่ปี 2535
ตรงนี้ก็ 21 ปี
21 ปี
21 ปีที่ผ่านมาจากจุดนั้นคุณหมอทำอะไรครับถ้าจะให้อธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังตรงนี้
อาจจะแบ่งได้เป็นสักประมาณ 3 ช่วง ช่วงที่ 1 ตอนนั้นถามว่าเราพอเราไม่เป็นอาจารย์นะฮะเป็นรองอธิการบางคนว่าโอ้โอ้โอ้ใช่ไหมมันต้องไปต่อพอผมตัดสินใจเลิกเขาก็ถามว่าจะไปทำอะไรบางคนเขาก็ลืมว่าผมจะไปบวช
<laughs> ครับ
เหตุผลในการลาออกของผมก็คือเพื่อไป ใช้ชีวิตในแนวอื่น
โอ้เท่มากเลยนะลงเหตุผลว่าใช้ชีวิตในแนวอื่นผมไม่เคยเจอขนาดผมทำงานเจอคนมาเยอะ
เหตุผล <laughs> และตอนนี้ผมก็ให้นิยามตัวเองว่าผมเป็นอาสาสมัครสาธารณประโยชน์แนวชีวิตของผมก็คือเป็นแนวชีวิตที่ตัวเองกำหนด นะครับแต่ ขอให้เป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มากแบบอาสาหมายความว่าถ้าใจไม่ไปไม่ทำ <laughs> ถ้าใจไม่โดนไม่เอา
<laughs> ยังมีศิลปินอยู่นิดๆนะครับแต่ว่าก็เพื่อสาธารณประโยชน์
<laughs> อย่างนั้นแหละครับ ใช่
งานจิตอาสาทำให้คุณหมอเรียนรู้อะไรมากที่สุดครับ
เอาว่าผมก็ยุ่งเกี่ยวกับงานอาสา มาเกือบทั้งชีวิตเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ
อาสาคือคุณหมอ
หัวใจเนี่ยงานอาสามันอยู่ที่ใจ
อืม
แต่ผมได้เรียนรู้ครั้งสำคัญตอนไปสึนามิตอนทำงานสึนามิเพราะผมต้องสัมพันธ์กับ คนอยากช่วยผู้คนเยอะมากผมเรียนรู้มากกว่าตอนน้ำท่วมกรุงเทพที่หอจดหมายเหตุเราก็ตั้งเป็นศูนย์นะฮะ
ครับ
เพราะบางวันเนี่ยโทรศัพท์เข้าผมเนี่ยจนไม่รู้จะทำยังไงกับมันอ่ะผมได้เรียนรู้เรื่องอาสาสมัครพอแบ่งได้เป็นอย่างนี้ฮะว่าอันที่หนึ่ง มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีต่อมอาสาอยู่ในตัว
เออคำนี้เท่คุณหมอ
ใช่ไหม
มีต่อมดีใช่ใช่เห็นมีความดีอยู่
ทุกคนมีต่อมมาไอ้ต่อมแกลนเนี้ยบางคนมันฝังอยู่ลึกนะ
อืม
<laughs> บางคนมันอยู่ที่ผิวไอ้ต่อมคำว่าต่อมเนี่ยถ้าต่อมนี้ไม่ถูกใช้
อืม ฝ่อนะ
มันฝ่อ
ฝ่อ
ทุกคนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยหรือในโลกนี้มีต่อมนี้กันหมดจะมากจะน้อยแตกต่างกันผมแบ่งเป็น3กลุ่มผม classify คนอาสาสมัครที่ผมรู้จักแล้วก็สัมพันธ์แล้วก็ เป็นพันๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องตอนสึนามิเนี่ยนะครับตอนนั้นคุณหมอพรทิพย์บอกว่าต้องการคนมาช่วยขุดศพแล้วย้ายศพ
ครับ
เราก็ประกาศหาคนมาช่วยขนศพปรากฏว่าพอเราประกาศปุ๊บมากันเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามีคนอาสาแบบหนึ่งคือแบบหามีเงื่อนไขไม่ขอว่าสิ่งที่เขากำลังต้องการคืออะไรฉันทำได้ทุกอย่าง
ไม่มีเงื่อนไข ยินดีทุกอย่าง
อีกแบบหนึ่งแบบมีเงื่อนไขฉันขอทำที่ฉันถนัดเท่านั้นฉันขอทำที่ฉันอยากเท่านั้นขอทำที่ฉันต้องการเท่านั้นผมยกตัวอย่างมีผู้เชี่ยวชาญจากฝรั่งเศสพวกทรีทเมนต์น้ำอันนี้บินมาพร้อมกับเครื่องมือจากฝรั่งเศสมาเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะปรากฏพอมาถึงเขาไปติดต่อส่วนราชการส่วนราชการบอกไม่ได้ต้องขออนุญาตต้องมีขั้นมีตอนนะครับแล้วต้องทดสอบก่อนว่าเครื่องมือของคุณใช้ได้หรือเปล่ากลุ่มนี้นะเขาบอกเขามีแผนว่าเข้ามาอยู่ประเทศไทย1เดือนเขามาพบพวกเราเนี่ยเมื่อล่วงไปแล้ว15วันเขาบอกว่า15วันที่เขาอยู่ประเทศไทยเนี่ยเขาแค่เดินทางไปหาเนี่ยไม่มีใครให้คำตอบเขาเลยและ 15วันที่ผ่านไปเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม ครับ
ถ้างั้นที่หน่วยของยูมีอะไรจะให้ทำหรือเปล่า
อืม
เราบอกว่างั้นอยู่ทรีทเมนต์น้ำให้กับ camping ของอาสาสมัครเราได้ไหม
อาให้มีน้ำดีๆใช้
เพราะอาสาสมัครเราก็มีปัญหาเพราะลงไปในพื้นที่ทางราชการไม่อนุญาตหมด เขาบอกได้ เขา happy มากเลยแล้วก็ตั้ง plan กันใน site ของเรานะครับ
คือต้องขอให้เป็นทรีตน้ำเถอะทำอันนี้คือกลุ่มที่2
ใช่ แล้วเขาก็รู้ว่าไม่ได้เป็น primary action เขาเป็น
ครับ
secondary ก็คือมาช่วยคนไปช่วยไงก็โอเค
ครับ ครับใช่ครับก็ช่วยเหมือนกัน
ใช่นั่นเหล่านี้ผมว่าอาสาสมัครเนี่ยมันมีทั้งแบบที่หนึ่งคือ
ไม่มีเงื่อนไขอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ แบบที่สองคือมีเงื่อนไขมาก
ตามความถนัดหรือที่เขาชอบ
ซึ่งจริงๆมันมีตรงกลาง
ตรงกลางคือ
พระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าบอกว่าทางสายกลาง
อืม
คือ ถ้ามีหน่วยจัดการสักหน่วยหนึ่งนะฮะช่วยจัดการให้เจอกันตรงกลางได้อย่างเช่นกลุ่มฝรั่งเศสกลุ่มนี้ใช่ป่ะ
เมื่อสักครู่ที่คุณหมอเล่าใช่
ถ้าเขาเลือกแบบเงื่อนไขเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาก็จะกลับบ้านไปเปล่าๆเลย
ใช่แล้วแต่ถ้าเราบอกโอเคยูถนัดเรื่องนี้แต่ไม่เอาแบบ
ไม่ต้องขนาดตรงนั้นอาครับครับ
criteria ของคุณขนาดนั้นคุณก็ทำที่นี่ไหมล่ะแล้วก็ tailor-made ให้เขา นั้นผมคิดว่าระบบอาสาสมัครมันมีโอกาสมากแต่เราจะบริหารยังไงให้เขาได้ทำกลุ่มนี้ถ้าไม่ได้ทำเนี่ยจะกลับไปด้วยความ
อืม ครับ
upset แล้วผิดหวังและอาจขัดเคืองประเทศไทย
และอาจจะไปพูดประเทศไทยทีหลังไม่ดี
ใช่แล้ว ใช่แล้ว แต่พอเราจัดการให้เขาได้มาอยู่ณจุดที่พอเหมาะพอควรกับสถานการณ์ของปัญหาและกับความพอเหมาะพอควรของเขาอยู่ตรงกลางตรงกลาง
อืม อืม
เขาก็ happy นั้นผมคิดว่าระบบอาสาสมัครของประเทศไทยเนี่ยหรือของโลกเนี่ยจริงๆมีศักยภาพมาก
ครับ
แต่จุดอ่อนก็คือกระบวนการจัดการ
มนุษย์ทุกคนมีจิตใจที่พร้อมช่วยเหลือกัน อยู่ที่การจัดการสร้างให้เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมในความถนัดของแต่ละคน สรุปว่าที่ผมฟังคุณหมอมาถ้าผมจะเข้าใจว่างานจิตอาสาเนี่ยตกลงคุณหมอเรียนรู้มาว่ามันไม่ต้องปลูกฝัง มันมีอยู่ในทุกคนเพียงแต่เราต้องไปดึงมันออกมาหรือเปล่าครับ
คือจิตอาสามีอยู่ถ้าเราบริหารให้เขาได้ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆได้ผ่านสมมติที่บ้านนะ
อืม ครับ
ถ้าลูกไม่อบอ้อมอารีไม่รักพี่รักน้องเห็นแก่ตัวไอ้ต่อมจิตอาสามันจะถ้ากับพี่น้องก็ยังต่อมไม่มี
ครับ อืม
จะไปทำอะไรกับสังคมอ่ะเพราะว่าไอ้จิตอาสาเพื่อส่วนรวมไม่ใช่บอกว่ามาถึงก็ต้องโหนึกถึงผู้อื่นนึกถึงชาวนานึกถึงกรรมกรใช่ไหมมันต้องเริ่มกับ
ครับ ครับ
พี่น้องเรา
ใกล้ๆตัว
ผมว่าเป็นฐานสำคัญที่ให้เขาสนุกด้วยกันเล่นด้วยกันแบ่งปันกันแล้วก็ร่วมรับผิดชอบกันเพราะฉะนั้นจิตอาสาเนี่ยผมว่ามันมาแบบไม่ใช่มาถึงก็ไปทำอาสาทำอาสามันค่อยๆพอผมคิดว่าแถวๆ20
การ
ถึง 25เนี่ยคือหัวใจถ้าภาษาพระยุคพรหมจรรย์เนี่ยนะยุคกำลัง
ครับ
จะตกผลึกว่าด้วยทิศทางของชีวิต
20 ถึง 25จะบอกว่าเราจะไปทางไหน
ฮะเพราะผมใช่พอผมไปอยู่มหาวิทยาลัยเฮ้ยแสวงหาความรู้เพิ่มเติมเฮ้ยเรามีเพิ่มอะไรงั้นเราเลือกละทำงานเรื่องอาสาก็เข้าค่ายอาสาเข้านู่นนี่นั่น
อืม
มหาลัยมันจะมีชมรมประมาณ3แนวเนาะ
ครับ
แนวหนึ่งคืองานอาสา
ออกไปพัฒนา
แนวหนึ่งก็คือแนวหาเพื่อนสมาคม entertain
สนุกสนาน entertain
อันที่3คือมารวมตัวกันเพื่อหาความเป็นเลิศของตัวเองเราจะมีชมรมหลายชมรมเพื่อความเป็นเลิศของตนเอง
ครับ
ฉันจะเก่งเรื่องนู้นฉันอยู่ชมรมนี้แต่บางชมรมเรื่องสังคม
ครับ ช่วยคนอื่น
ความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งเพื่ออุทิศตัว
อืม
นั้นผมว่าตอนในมหาลัยเนี่ย กิจกรรมอาสา มีความสำคัญถ้าหากว่าเราคิดว่าโลกนี้มันต้องการการช่วยเหลือกัน ไม่เช่นนั้นถ้าเราปล่อยให้แค่มีการสมาคมแล้วไปเพื่อประโยชน์ตนเนี่ย สุดท้ายเนี่ยถ้าเรา กลับไปดูในชีวิตและในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยว่า
ครับ
มื้อของชีวิตท่านน่ะท่านใส่อะไรเข้าไปถ้าใส่เรื่องงานสมาคมสังสรรค์กับงานเพื่อสร้างความเป็นเลิศของตนเองเนี่ยท่านก็นึกออกว่าในชุมชนนั้นสังคมนั้นในหมู่คนนั้นจะไปแนวไหนถ้าพวกความเป็นเลิศมากชุมชนนั้นจะอาสาน้อยเห็นแก่ตัวเยอะ <laughs> ใช่ไหม
ถูกต้องครับเห็นแก่ตัวใหญ่เลยทั้ง
ถ้ามีกลุ่มพวกอะไรอะพวกเสวนา entertain ก็เอามัน
entertain เยอะสัมมนา มันตลอดชีวิต
อาสาก็อาจจะมีบางส่วน
ครับ
ใช่ไหมครับ
คุณหมอครับแล้วถ้าเกิดคนที่ไม่มีโอกาสใช้ชีวิตแบบคุณหมอไม่มีโอกาสเพราะเด็กรุ่นนี้ลูกคนเดียว ลูกสองคน เขาไม่ค่อยมีโอกาสได้แบ่งปันกันไม่มีโอกาสได้แชร์สิ่งเหล่านี้
โหน่งนี่ลูกกี่คนโหน่งพี่น้องกี่คนแล้วพี่น้อง
แล้วเราจะมีคำแนะนำผมก็ลูกสองคนผมพี่น้อง 6คนตอน
ผมก็6คน
ผมไม่เหมือนคุณหมอเลยครับผมก็ต้องจับฉลากกันว่าจะถูบ้านกันวันนี้ใครถูห้องใหญ่ห้องเล็กลุ้นกันมากเลย
ใช่ ใช่
จะเป็นกระบวนการซึ่งผมมองเลย
ลุ้นว่าเราจะได้ของหนักเลย
ห้องเล็กใช่ เจอห้องใหญ่ที่จับขึ้นมาเซ็งเลยวันนี้เจอห้องใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่เด็กรุ่นนี้ไม่มีโอกาสเลยนะครับเราจะทำยังไงถึงจะให้พวกเขามีจิตอาสา รวมทั้งรักษาให้มันยั่งยืนคุณหมอมีคำแนะนำยังไงจากประสบการณ์ที่ต่อมอาสาคุณหมอ ทำงานมา20 กว่าปี
ก็เป็นโจทย์ใหญ่เนาะผมยกตัวอย่างเช่นตอนผมเรียนหนังสือผมก็งงเอ๊ะเราทำได้ยังไงคือแต่ก่อนไม่มีถ่ายเอกสารใช่ไหมแล้วไอ้ไม่มีคอมพิวเตอร์อะไรมากมายจดอย่างเดียวใช่ไหมก็อ่านตำราที่ผมทำก็คือทุกเลคเชอร์ของนักเรียนแพทย์เนี่ยนะผมเนี่ยเป็นคนที่ได้ชื่อว่าเลคเชอร์เร็วลายมืออ่านง่ายเพื่อนชอบ
ครับ ครับ อ่านง่ายครับ
แล้วก็ครบถ้วนงั้นทุกคนก็บอกเลคเชอร์ของลื้อดีมากเลยขอยืมไปอ่านขอยืมไปพอผมให้เขายืมไปอ่านเนี่ยผมก็ไม่ได้อ่าน ใช่ป่ะ
ใช่สิครับสมัยนั้นไม่ได้ซีล็อก
แล้วพอจะสอบ เฮ้ยมันอยู่ไหนซีล็อกตอนนั้นใบละ8 บาทนะใบละ 8 บาทใครจะมีแรงไปซีล็อกล่ะสแกนหามีไม่
ไม่มีใช่แพงมาก ครับ
ใช่ไหมครับ ทำไงรู้ป่ะ ผมเลิกใช้สมุดเลคเชอร์เลย
แล้วใช้อะไรครับคุณหมอ
ผมซื้อกระดานอัดมาแผ่นหนึ่งแล้วก็ซื้อกระดาษแบบกระดาษ airmail อ่ะกระดาษที่บางที่สุดวางบนกระดานอัด 3-4 ชั้นใส่กระดาษคาร์บอน3แผ่นเวลาเลคเชอร์เนี่ยผมต้องกดหนักๆเพื่อให้มันทะลุถึงแผ่นที่4 แล้วก็จดให้ทันด้วย
มีก๊อปปี้ ครับครับ
พอเลคเชอร์เสร็จนะครับทั้ง4ก๊อปปี้ไม่รู้ไปไหน
ฟึบเลย
เพื่อนก็แบ่งกันไป
มือดีก็ขอกันเลย
พอจวนสอบผมก็เริ่มบอกเฮ้ยอยู่ที่ไหนวะขอคืนชุดหนึ่ง <laughs> คือการบรรยากาศการเรียนตอนนี้เนี่ยถ้าใครรู้ก็ต้องหวงไว้เพราะมันต้องแข่งกัน
จะได้ชนะ ความมีน้ำใจช่วยเหลือในเรื่องเล็กๆน้อยๆจากวัยเยาว์คือต้นทุนในการบ่มเพาะจิตอาสาให้เติบโตในอนาคต
มื้อพิเศษ ทานมื้อพิเศษ มื้อพิเศษ ทานมื้อพิเศษ
ช่วงจานแรก ได้เดินคุยกับคุณหมอเรื่องราวของจิตอาสาที่คุณหมอได้สะท้อนให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับว่าต่อมจิตอาสาคุณหมอนี่ผมว่าเกินปกติคือเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็นำพาให้ผู้คนได้มีโอกาสช่วยเหลือมากมาย
เกินปกตินี่มันต้องรักษาต้องบำบัดครับ
คุณหมอครับ ดีมากต้องมา
<laughs> ถ้าภาษาหมอต้องพาไปบำบัดแล้ว
แล้วแต่ว่าพอได้ยินคำนี้มา แต่ที่ผมว่าคุณหมอได้ช่วยกระจายต่อมนี้แล้วคุณหมอทำสิ่งเหล่านี้ทุกวันนี้แตกต่างตอนที่คุณหมอเป็นหมอในแง่ไหนบ้างครับ
กิจกรรมอาสาเนี่ยมันจะเจริญงอกงามถ้าเราได้ทำสิ่งที่เราชอบมนุษย์เราหรือสังคมเราไปออกแบบผิดไง ไปบอกว่างานอาสามันต้องเป็นแบบต้องอุทิศตัว ต้องเสียสละและต้องทำเป็นแบบชั้นอุทิศอ่ะ
ต้องดูดีใช่ไหมต้องโพสต์
แต่
Instagram ต้องอะไรอย่างงี้ว่าไปทำอะไรปุ๊บงี้เหรอครับ
<laughs> อะไรเงี้ย หรือไม่ก็ต้องไปใช้แรงงานเงี้ยอย่าค่ายอาสาต้องไปค่ายใช้แรงงานแต่ความจริงทำไมพี่ทำ
อาๆ
Instagram เพื่ออาสาไม่ได้ล่ะ
ทุกอย่างมันสามารถมาเป็นอาสาได้หมด
ใช่ที่ถ้าว่า เราสามารถออกแบบงานอาสาเป็นงานที่เราชอบเป็นงานที่เรามีทักษะเฉพาะ ถ้าภาษาพระคือเป็นฉันทะใช่ป่ะ
เราก็รักที่จะทำ
เราก็รักแล้วมันก็ built in ไปได้เลย
ติดอยู่กับตัวเรายังไงคุณก็ต้องช่วยคนอื่น
ใช่ไหม สมมติรายการโทรทัศน์ก็ถือว่าเป็นงานเพื่ออาสาด้วยเพราะเราก็ได้สื่อสารสิ่งที่เราชอบแล้วก็ของนั้นดีเป็นประโยชน์ก็เป็นอาสาอยู่ในตัว อันนี้ก็เป็นกลายเป็นงานอาสาไปด้วยทุกคนเป็นงานอาสา
ครับ ครับ
ตากล้องช่องโทรทัศน์ก็เป็นงานอาสา
เป็นสื่อดีๆออกไป
คือเอาว่า เรามองงานนี้เป็นอะไร นั่นในความเห็นของผมเนี่ย จริงๆแล้วถ้าหากว่าเรามองให้มันกว้าง แล้วก็พยายามมองว่าอาสามันอยู่ในทุกที่และทุกคนมีศักยภาพแล้วก็ไปเริ่มจาก ตรงที่เขามีทั้งศักยภาพและโอกาสอย่างเช่นตอนนี้น้องๆเขาทำงานเรื่องชมรมอาสาหรือตอนเกิดน้ำท่วมก็มาตั้งเป็น Generation V Gen V ขึ้นที่นี่เนี่ยเขาก็ติดกรอบว่าถ้า Gen V ก็ต้องทำเรื่อง disaster
ต้องร้ายแรงเท่านั้นใหญ่ๆเท่านั้น
แล้วเขาบอกรอน้ำท่วมแล้วค่อยทำแล้วตอนนี้ไม่มีน้ำท่วมทำไงดีพองั้นพี่ก็ต้อง
อ๋อ
create น้ำท่วมดิ
<laughs> จะได้ให้คุณมาทำงาน
ใช่ป่ะใช่ป่ะ มันจริงๆ Gen V for this มันก็เมื่อพ้น disaster ไปแล้วคุณก่อ Gen V แล้วเพราะ Gen V ต้องเป็น Gen V คือ Generation Volunteer for
All
all
ทุกอย่าง
ใช่ขยะGen V ก็เก็บขยะคนข้ามถนน Gen V ช่วย
ช่วยข้าม
Gen V เห็นอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องก็ต้องทำกัน แล้วไม่ต้องแบบต้องทุกคนต้องไปทั้งเก็บขยะหรือไปปลูกต้นไม้ไปปลูกป่า สมมติ Gen V คุณชอบอะไรนะชอบแชร์
อ่า
ชอบแชร์
โซเชียลมีเดีย
กดไลค์แล้วแชร์อย่างเงี้ยคุณต่อไปนี้คุณ เลือกได้ไหมแชร์ที่มันมีประโยชน์ นั่นคือเป็นอาสาแล้วคุณกำลังส่งข่าวส่งสารดีๆ แล้วตั้งกลุ่ม นั้นงานอาสาเนี่ยคำตอบของผมก็คือว่ามันได้ทุกอย่าง ทุกเมื่อและถ้าให้ดีคือทำตามที่ตัวเองรักผมก็ไม่สามารถทำหลายอาสาที่ผมไม่รักได้
ครับ
ให้ผมไปเป็นแพทย์อาสาเพื่อตรวจผมไม่อยากทำแล้วใช่ป่ะแต่ถ้าให้ผมมาอาสาเรื่องภัยพิบัติเนี่ยผมรู้เรื่องผมเข้าไปช่วยได้ทุกเมื่อหรือเรื่องธรรมะผมทำแล้วเพราะอันนี้ผมทำแล้วผมรู้สึกผมได้ด้วยถ้าเป็นอาสาที่ทำแล้วเราได้ด้วยไม่ใช่ว่า ทำอาสาเรื่อง sacrifice เราไปติดใจว่างานอาสามันต้องไปทำแล้วคุณต้อง
เสียสละทดแทนทดแท้ท้อแท้
เสียสละยากจนข้นแค้น ไม่ใช่อาสาแบบชิลๆสบายๆก็ได้นั้นผมคิด
อาสาด้วยสุขด้วย
step ที่2คือหาที่คุณชอบและใช่และทำได้โอกาสมีอันที่2คือตั้งกลุ่มแล้วขับเคลื่อนเป็นขบวน
มันก็จะมี
มันจะโหมีชีวิตชีวา
มวลชนอยู่ข้างหลังเราแล้วก็ค่อย
แล้วก็ยกระดับไปเรื่อยๆ
ความหมายที่แท้จริงของคำว่าจิตอาสา คือทำในสิ่งที่ชอบ แบ่งปันสิ่งที่เป็นประโยชน์ และใช้ศักยภาพในสิ่งที่ถนัด คุณหมอทำมาเยอะมากเลย งานที่เราฟังกันมาคุณผู้ชมกับผมฟังมาเยอะแยะมากเลย จุดไหนในชีวิตที่คุณหมอภูมิใจที่สุดครับ
ไม่เคยตอบได้เลยนะ เพราะว่าทุกงานไม่ว่าจะ ไม่สำเร็จหรือสำเร็จ มันก็เป็นบทเรียนอันที่หนึ่งเราได้เรียนรู้เยอะ แล้วก็เรา รู้ว่าอะไรไม่ควรทำ ไอ้อย่างนี้อย่าทำอีกเลยนะ <laughs> ไอ้อย่างนี้ต้องทำให้มากขึ้นมากขึ้นอย่างเช่นงานอาสาบางอย่างที่ผมคิดว่าผมไม่ควรทำเนี่ยอย่างเช่นว่าส่วนใหญ่เนี่ยบางครั้งเราเคยเชื่อมั่นว่าต้องเป็นแบบนี้เรื่องนี้ต้องเป็นแบบนี้เราก็อยากให้เป็นแบบนี้ เราก็บอกเราอาสาเราอยากจะช่วยเองต้องรับ <laughs> ใช่ป่ะเอง เราอุทิศให้อ่ะพี่ต้องรับอ่ะพี่ต้องเอาตามที่ฉันจะให้อ่ะแต่สุดท้ายเราก็พบว่าเมื่อทำไปแล้วพอเราไปเขาก็ทิ้งมันอ่ะ เราก็รู้ว่างานอาสานี้มันไม่ใช่มันต้องเป็นอาสาแบบมีส่วนร่วม อาสาแบบเจ้าเข้าเจ้าของเขาเห็นประโยชน์แล้วเขาลุกมา ทำกับมันด้วยงั้นผมคิดว่า งานอาสาที่ตัวเองได้เรียนรู้ว่าอะไรไม่ใช่อะไรใช่ที่สำคัญคือมีประโยชน์3ระดับอาจารย์พุทธทาสเนี่ยบอกว่า หัวใจของชาวสวนโมกมีเครื่องวัดอยู่3เรื่อง คือสุขสงบเย็นเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นผมก็จะมองว่างานนั้น โอเคถ้าเป็นอาสามันต้องมีประโยชน์เนาะ
อืมครับ
มันเกิดประโยชน์นะครับอย่างเช่น ถ้าจะพูดในเชิงไซส์ของงานเนี่ย หอจดหมายเหตุกับงาน Save อันดามันเนี่ยเป็นงานที่เป็นไซส์ใหญ่มาก เพราะว่าสามารถดึงบางคนชอบ ดูที่ตัวเลขเงินใช่ไหมบางคนดูที่การมีส่วนร่วมบางคนอยู่ที่ประสิทธิผลที่เกิดขึ้น ผมคิดว่างานหอจดหมายเหตุ ถ้าดูตามไซส์ก็จะเป็นแล้วโดยตามใจคือเราอยากทำงานเรื่องศาสนาแล้วก็อิ่มใจอยากที่งานนี้เกิดประโยชน์ แล้วเราก็มีความสุขไปด้วยแล้วเกิดความสงบเย็นเพราะทำให้ผมอยู่ใกล้ธรรมะ ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นงานหนึ่งที่สำคัญแต่ถ้าถามว่างานเล็กๆอย่างงานอาสาที่สำคัญอย่างเช่น ตอนน้ำท่วมที่นครศรีธรรมราชที่คีรีวงศ์แล้ว ผมเข้าไปมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูอันนี้เป็นเกือบเป็น step แรกอันนั้นก็มีความภูมิใจเพราะอย่างน้อยก็เป็น step หนึ่งที่ทำให้เรา ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นบางทีบางคนจะไปมองงานใหญ่ๆไงหรือแม้กระทั่ง ซักผ้าให้พี่ก็เราก็อิ่มใจนะคือผมจะตอบเรื่องนี้ไม่ได้หรือตอบได้ยากเพราะว่าจริงๆแล้วหลักพระพุทธศาสนาเนี่ย ทุกอย่างเป็นเหตุเป็นปัจจัย ใช่ปะ แล้ว เราต้องพยายามไม่มอง ที่สุดทั้งสองเช่นเราบอกอันไหนภูมิใจที่สุดเราก็จะบอกอันนี้คือตัวชี้ขาด อันนี้ไม่ภูมิใจแต่จริงอันที่ไม่ภูมิใจมันก็เป็น lesson learn ให้เกิดนี้ด้วยใช่ไหมครับมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยแต่ก่อนเนี่ยเราชอบมองอะไรเป็น
ครับ
linear เป็นเส้นตรง แต่ทุกวันนี้มันเป็น network
ครับ
แล้วมันเป็นนานาปัจจัย
เป็น network ออกไป
มันไม่เป็น linear ละมันโอ้โหผสมผสานมา
ความเป็นอาสาสมัครมิได้วัดที่ความยิ่งใหญ่ของงาน หากแต่วัดกันที่ความยิ่งใหญ่ของจิตใจที่ลงมือทำผมขอบคุณคุณหมอมากนะคุณผู้ชมครับผมเชื่อมั่นว่าคุณหมอไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับเอาหลักนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับทำชีวิตเราทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราสุขสงบเย็นเป็นประโยชน์นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราควรจะตั้งใจทำกันครับคุณหมอครับคุณหมอยืนหยัดชีวิตด้วยความดีงามถึงตรงนี้คุณหมอยึดคติประจำใจอะไรเป็นหลักไว้ครับ
ถามว่าคติธรรมของชาวสวนโมกข์คืออะไรท่านอาจารย์พุทธทาสบอกว่าเนี่ยอันนี้เป็นตัววัด จริงๆมีก่อนหน้านั้นท่านก็บอกว่าเป็นอยู่อย่างง่าย
เป็นอยู่อย่าง
ใช่ไหมครับเป็นอยู่อย่างง่ายเหมือนกับตายแล้วคือไม่มีตัวไม่มีตนอะไรก็ตามเหตุตามปัจจัยแต่พอวัดเนี่ยมาวัดที่สุขสงบเย็นและก็เป็นประโยชน์ ตอนที่เราเริ่มหอจดหมายเหตุพุทธทาสก็ได้พรของท่านเจ้าคุณประยุทธ์มาอีกคำหนึ่ง ท่านอาจารย์เจ้าคุณประยุทธ์ก็บอกว่า ถ้าจะทำอะไรท่านเขียนเป็นบทความให้ท่านบอกว่าก็ขอให้อยู่ในใจเหนือเกื้อโลก
อยู่ในใจเหนือเกื้อโลกครับ
แปลท่านอาจารย์ประยุทธ์เนี่ยท่านอธิบายว่า ทำยังไงให้เราเนี่ยอยู่ในโลกได้ ตามควรนะบางคนอยากอยู่ในโลกได้แบบอยู่ดีกินดีอันนี้จะมีปัญหา <laughs> นะอยู่ตามควรน่ะแล้วก็ดูแลใจให้อยู่เหนือโลก
เริ่มมีปัญหาทันที อยู่เหนือโลก
อยู่ในโลกได้มีใจอยู่เหนือโลก เสร็จแล้วอย่าเหนืออยู่คนเดียว ออกไปทำการเกื้อโลกคืออาสาไง พวกนักเรียนพระเขาจะชอบหาไตรภาคีใช่ไหม <laughs> ไตรภาคีเป็นจ่าภาคี ผมไม่มีอะไรไม่มีห้อยพระไม่มีอะไรงั้นก็มีเนี่ย ไตรภาคีในใจผม สุขสงบเย็นเป็นประโยชน์อยู่ในใจเหนือเกื้อโลก
คุณผู้ชมครับคุณหมอบัญชาคงทำให้คุณผู้ชมรู้สึกสุขสงบเย็นกับเรื่องราวดีในมุมมองเรื่องจิตอาสาที่คุณหมอได้ทำมาตลอดชีวิตเป็นคุณหมอที่เคยรักษาคน จากนั้นมาสร้างระบบการเรียนรู้แล้วก็มาสร้างสิ่งดีงามให้กับสังคมในทุกๆมิติจนถึงปัจจุบันคนที่เป็นคนบัญญัติคำว่าอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์ครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ท่านคิดขึ้นมาคุณหมอบัญชาจะยังอยู่กับเราสัปดาห์หน้าจะมาเจาะลึกกับคุณหมอในเรื่องราวของความใกล้ชิดกับศาสนาที่คุณหมอได้ทำจนกระทั่งวันนี้มาเป็นผู้ดูแลเป็นกรรมการและเลขานุการมูลนิธิหอจดหมายเหตุท่านพุทธทาสอินทปัญโยครับวันนี้ขอขอบคุณคุณหมอมากนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นมนุษย์ เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งอยู่ มีดีที่แววคน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียที ที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบ ควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปลมปรีดา คืนวันสุขสันต์จริง
รายการมื้อพิเศษขอขอบคุณ Lowland Nature Code แชมพูปิดผมขาวอ่อนโยนด้วยสารสกัดจากธรรมชาติน้ำพริกแกงสำเร็จรูปตราแม่พลอยเสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย สนุกกับความอร่อยที่หลากหลายกว่าที่ Hot Pot บุฟเฟ่นานาชาติน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา สัมผัสทุกความประทับใจกับแกรนเพร์ล เติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ ช่วงจานพิเศษสนับสนุนโดย Lowland Nature Code แชมพูปิดผมขาวอ่อนโยนด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วงจานพิเศษกับแชมพูปิดผมขาว Lowland Nature Code วันนี้พร้อมเสิร์ฟคุณผู้ชมให้อิ่มพอดีอีกเช่นเคยครับคุณหมอบัญชาพงษ์พานิชแขกรับเชิญของมื้อพิเศษวันนี้ท่านช่วยเหลือผู้คนมาตลอดตั้งแต่เป็นนักศึกษาออกค่ายอาสาเป็นคุณหมอที่รักษาผู้คนและปัจจุบันก็มาใช้ธรรมะเยียวยาจิตใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ โค้ดคำพิเศษประจำสัปดาห์นี้คือคำว่าจิตอาสาครับ เราทุกคนมีจิตอาสาอยู่ในใจของเราครับ เราพร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นดึงความรู้สึกนี้ออกมาครับเพื่อช่วยสร้างสังคมของเราให้งดงามยิ่งขึ้นครับโค้ดคำพิเศษแบบนี้ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมนะครับเพราะคำพิเศษแบบนี้จะมีอยู่ในหัวใจของคนพิเศษพิเศษเช่นคุณผู้ชมเท่านั้นครับไปปลุกต่อมจิตอาสากันครับ สนับสนุนโดย Lowland Nature Code แชมพูปิดผมขาวอ่อนโยนด้วยสารสกัดจากธรรมชาติร่วมสนุกกับรายการลุ้นรับบัตรชมคีตธรรมคอนเสิร์ตปริญญาจากสวนโมกร่วมรำลึกถึงการจากไป 20 ปีของท่านพุทธทาสภิกขุโดยวง G1 Band ในวันที่ 29 กันยายนนี้บัตรราคาใบละ 800 บาทรวมจำนวน 4 ใบกติกาง่ายๆพิมพ์คำว่ามื้อพิเศษตามด้วยโค้ดคำประจำสัปดาห์พร้อมชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ส่ง SMS มาที่ 0891411331 หรือส่งมาที่ Facebook มื้อพิเศษแล้วรอรับรางวัลนะครับและนี่คือหมายเลขผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลจากทางรายการครับ คุณผู้ชมครับคุณหมอบัญชาได้แสดงให้พวกเราเห็นเลยนะครับว่าชีวิตของท่านมีมุมมองชีวิตที่แตกต่างจากพวกเราหลายๆคนท่านใช้ชีวิตเพื่อส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวตั้งแต่เป็นนักเรียนนักศึกษาจนกระทั่งชีวิตปัจจุบันนี้มุ่งมั่นที่จะทำงานจิตอาสาเพื่อเราทุกๆคน แล้วเราล่ะครับมากระตุ้นต่อมจิตอาสาภายในตัวของเราด้วยดีไหมครับสัปดาห์หน้าคุณหมอจะมาพูดคุยกับพวกเราในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาและเตรียมรอพบคุณหมอด้วยนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมรายการมื้อพิเศษพร้อมที่จะจุดประกายความคิดสร้างสรรค์เพื่อให้คุณผู้ชมเกิดจิตสำนึกที่ดีงามในการใช้ชีวิตและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ มื้อพิเศษสัปดาห์หน้าเรายังอยู่กับคุณหมอบัญชาพงษ์พานิชเลขานุการและกรรมการหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยครับคุณหมอเป็นผู้หนึ่งที่เคยสงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้าและเคยหมดศรัทธาในพุทธศาสนา นอกจากนี้ท่านยังได้มีโอกาสใช้วิชาชีพในการรักษาช่วงสุดท้ายของชีวิตท่านพุทธทาสภิกขุและนั่นทำให้ท่านรู้ซึ้งถึงคำว่าธรรมะ
ในระหว่างที่ผมบวชเนี่ยท่านอาจารย์พุทธทาสหัวใจวาย วันนั้นพอดีหมอที่ดูแลอยู่ไม่อยู่ แล้วก็อาจารย์พงศ์ก็มาตามผมเข้าไปถึงผม ว่านั่นเป็นการแสดงธรรมครั้งสำคัญที่สุดที่อาจารย์พุทธทาสแสดงธรรมกับผม
มื้อพิเศษ
แล้วมื้อนี้อาจทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป